มึงอีกไม่กี่วันอ่ะ พวกเราก็จะจบกันแล้วนะเว้ยกูแม่งไม่อยากจะถึงวันนั้นเลยว่ะ
มึงอย่าพูดอย่างนั้นดิจะร้องไห้ มึงว่าถ้าเราจบปวสไปเราจะยังสนิทกันอยู่ไหมวะ แน่นอน
เราคงสนิทกันอยู่แหละมั้ง
ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด ทำให้เราพบกัน ให้โลกมีเธอและฉัน ข้างกันตรงนี้มันเป็นเพราะอะไรสิ่งใดกำหนดไว้ฉันก็ยังไม่เข้าใจ อาจไม่รู้คำตอบสิ่งที่เคยสงสัยแต่ สุขใจเหลือเกิน อยากขอบคุณทุกสิ่งขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบกายของเรา อยากขอบคุณทุกสิ่งขอบคุณทุกอย่างที่ขีดเส้นทางเอาไว้ ให้ฉันได้มาพบกับเธอคนนี้ให้ฉันได้มีช่วงเวลาดีๆ ขอบคุณเหลือเกิน จะด้วยกี่เหตุผลใด ทำให้เราพบกัน ผ่านวันเวลาเหล่านั้น มาถึงวันนี้มันเป็นเพราะอะไรสิ่งใดกำหนดไว้ฉันก็ยังไม่เข้าใจ อาจไม่รู้คำตอบสิ่งที่เคยสงสัยแต่ สุขใจเหลือเกิน อยากขอบคุณทุกสิ่งขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบกายของเรา อยากขอบคุณทุกสิ่งขอบคุณทุกอย่างที่ขีดเส้นทางเอาไว้ให้ฉันได้มาพบกับเธอคนนี้ให้ฉันได้มีช่วงเวลาดีๆ อยากขอบคุณทุกสิ่งขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบกายของเรา อยากขอบคุณทุกสิ่งขอบคุณทุกอย่างที่ขีดเส้นทางเอาไว้ ให้ฉันได้มาพบกับเธอคนนี้ให้ฉันได้มีช่วงเวลาดีๆ ขอบคุณเหลือเกิน
อ๋อมีความรู้สึกยังไงกับปวส2กราฟิกรุ่นที่20คะ
ค่ะ ก็ดีนะคะ เพราะว่าเด็กๆก็เป็นช่วงที่เด็กๆต้องสู้ชีวิตนิดนึง เพราะว่ามาในช่วงที่ทุกอย่างพังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนะคะ ก็สู้ชีวิตกันมากเนาะ ถือว่าพวกเรามีความพยายามสูงมาก เป็นลักษณะของการเพื่อนช่วยเพื่อนเยอะมาก ครูก็รู้สึกว่าพวกเราช่วยกันดี จะด้วยช่วยด้วยความรู้สึกว่าอยากเอาตัวรอดทั้งคู่หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ครูมีความรู้สึกว่าพื้นฐานพวกเราอ่ะ ทำงานร่วมกันได้เนาะอยู่ตามเหตุตามผลค่อนข้างโตนะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็นเพราะว่าในส่วนของพวกเราเนี่ยรับผิดชอบบางคนก็อย่างเงี้ยอย่างจูนก็ ทำงานมาแล้ว บางคนก็ อย่างก้องก็จะเด็กหน่อย แต่ก้องนี่มาถึงนี่ก้องก็เปลี่ยนทรงผมใหม่อะไรเงี้ยในที่สุดก้องก็มีตัวตนที่ชัดเจนซึ่งมีอะไรที่ Amazing มาก เพราะอย่างก้องอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง อย่างก้องนี่ก็คือเด็กๆพอตอนเป็นผู้ชายใช่ไหมก็ครูก็ยังปวช1 ถึง 3เขาก็ยังเป็นแบบนี้แต่พอช้าแบบพอเปลี่ยนเป็นปวสปุ๊บเขาก็ชัดเจนเลย ทุกคนชัดเจนมากครูรู้สึกว่าพวกเราโตขึ้น แล้วก็ช่วยเหลือกันมากขึ้น ก็อยากให้พวกเราเนี่ย เก็บ skill นี้ไว้เนาะเก็บ skill นี้ไว้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องแยกย้าย ไม่ว่าจะเป็น ไปซ้ายไปขวาจะหยุดเดินทางหรือจะทำงาน ทุกคนก็มี way ของตัวเอง แต่ครูอยากจะให้พวกเรารักษาไว้อย่างหนึ่งก็คือความเป็นเพื่อน ความเป็นเพื่อนในช่วงเนี้ย มันเป็นความเพื่อนที่บริสุทธิ์ที่สุด เพราะว่าทุกคนไม่มีตัวตนเนาะ ไม่มีตัวตนหมายความว่าไม่ได้คบกันด้วยว่าเออเธอมีตังค์เธอมีตำแหน่งเธอมีอะไรเงี้ยตอนนี้ทุกคนเหมือนเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นความจริงใจตอนเนี้ย มันเป็นการพิสูจน์ที่ดีที่สุด เพื่อนหลังจากนี้นะหลังจากที่เราจบไปแล้ว เพื่อนหลังจากนี้ก็จะเป็นเพื่อนที่มีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องละ เพราะฉะนั้น ในถ้าพวกเรายังเป็นเด็กสุโขทัยในอนาคตมีโอกาสได้ร่วมมือกันแน่ๆในการทำงานเนาะครูก็ฝากไว้แค่นี้สู้ๆ
ถ้าพวกหนูจบไปแล้วอ้อมจะคิดถึงไหมคะ
คิดถึงสิคิดถึงคนซื้อข้าว เออ จริง ๆ แล้วมีคน test ขนมครูไง ใช่ไหม ไม่มีใคร test เลยว่าวันนี้กินได้ไหมกินไม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงแค่นี้แหละ แต่จริง ๆ แล้วไม่ได้คิดถึงมากเพราะว่าอะไรครูรู้ว่าพวกเราไปได้ดีทุกคนแน่ๆนะครูดูแล้ว skill ทุกคนได้
มีอะไรอยากอวยพรพวกหนูไหมคะ
ก็ขอให้พวกเรา เขาเรียกอะไรรักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะ แล้วก็โลกภายนอกมันโหดร้าย ก็พยายามรักษาเนื้อรักษาตัว อย่าด้อยค่าตัวเอง แล้วก็สิ่งใดเกิดขึ้นดีเสมอ
ออแอมมีความรู้สึกยังไงกับปวส2กราฟิกรุ่นที่ 20 คะ
ค่ะก็มีความรู้สึกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีความเป็นผู้นำสูงมาก เพราะว่า มีความเป็นพี่เวลาทำอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็จะคอยนำแล้วก็คอยหากิจกรรมอะไรดีๆ ให้น้อง แล้วก็คอยเป็นพี่ที่ทำหน้าที่ได้ดีมากๆทำให้แบบบรรยากาศของแผนกเราเนี้ย มันดูแบบอบอุ่นเนาะแล้วก็
ถ้าพวกหนูเรียนจบไปแล้วออแอมจะคิดถึงไหมคะ
คิดถึงมากๆ ก็คงแบบว่าไม่มีใครมาแบบเกือกกลิ้งให้ครูเห็น แล้วก็ไม่มีแผนกช่วยยกน้ำเข้าห้องพัสดุเนาะ เพราะว่าเวลาไปก็จะเป็นห้องครูแกตลอด แล้วก็เหมือนเราอะอยู่ด้วยกันมา ถึงระยะเวลามันจะสั้นอะ แต่มันเป็น อะไรที่ดีมากๆ
คำถามสุดท้ายแล้วนะ อยากอวยพรอะไรให้พวกหนูไหมคะ
ก็ขอให้ เดินตามฝันของตัวเองเนาะ ใครมีฝันทางไหนก็ ไปตามฝันแล้วก็ อย่าลืมคิดถึงกันมากนะ จะร้องไห้จริงๆอะเนี่ย
มองเธอคอยเฝ้าดูอยู่ อยากจะรู้เป็นไงบ้างเนาะยังเฝ้ารอนับวันเวลาพบกัน แต่สุดท้ายก็รู้ความจริงความจริงไม่ใช่ความฝัน ลาลาลาลับกันไปไกล ไกลแสนไกลอยากไปไกลเหลือเกิน